ตลกเลยนะไม่ตลก
พี่หวานพอแล้วพี่หวาน
ครับ
8,000 บาทครับตอนนี้
นี่ฉันไปสืบมาพี่หวานเขาบอกเขาเป็นแฟนคลับยูโรยูโรไป present เสื้อต่อหน้าพี่หวานเลยไปเป็นคู่กันเลยเนี่ยคู่สามีภรรยานี่
แล้วครับ
8,000 พี่ปูพี่มิน
พี่ปูพี่มิน
ไม่งั้นดิวจะนับแล้วนะฮะ
พี่หวาน
8,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
กุมขมับแล้วพี่ปูกุมขมับแล้วตอนนี้
พี่หวาน
8,000 บาทครั้งที่สอง
สองครับ
เก้า
เก้า ใครฮะ
ฮะ
9,000 แล้วบ้านคุณมินใช่ไหมฮะ
พี่อะไรนะ 9,000 พี่อะไรนะฮะ
คุณมิน 9,000 บาท
อ๋อคุณมิน
โอเค
คุณมิน 9,000 บาทนะครับเอาละครับเราจะเดินไปนะ
เพราะฉะนั้นดิวจะเริ่มนับแล้วนะฮะ
มาทางนี้นะครับ
รู้ไหมฮะ 9,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
บ้านยูพิงนะฮะฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
9,000 บาทครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
พี่ปูเอ้า
เอ้ยพี่หมู
พี่ปู
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับใช่ไหม